ต้องพัฒนาจังหวะสุดท้าย เชียเรอร์เชื่อ เยอเคเรสทำประตูเพิ่มได้แน่ แต่คงไม่เยอะเท่าปีก่อน viktorgyökeres ย้ายกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับอาร์เซนอลพร้อมสถิติสุดโหด หลังกระหน่ำไป ห้าสิบสี่ ประตูจาก ห้าสิบสอง นัดรวมทุกรายการกับสปอร์ติ้งลิสบอนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา โดยหัวหอกวัย ยี่สิบเจ็ด ปี เริ่มต้นในสีเสื้อไอปืนใหญ่ได้อย่างน่าประทับใจ หลังทำไป สาม ประตูจาก สี่ นัดแรก แต่ปรากฏว่า เจ็ด นัดหลังสุดรวมทุกรายการ กลับไม่สามารถผลิตสกอร์เพิ่มได้เลย ซึ่งเกมนัดล่าสุดกับฟูลแลมก็เป็นอีกนัดที่เป้าสะอาด อย่างไรก็ตาม alanshearer เจ้าของตำแหน่งดาวซัลโวตลอดกาลของพรีเมียร์ลีกยังมองเห็นข้อดีของเยอเคเรส และเชื่อว่ากองหน้ารายนี้จะยิงประตูได้เพิ่มอีกแน่ แต่อาจไม่เยอะเท่าปีที่ผ่านมา ผมคิดว่าเขาจะยิงประตูได้แน่นอน แต่คงไม่มากเท่าฤดูกาลที่แล้วหรอก แต่เขายิงประตูได้ถ้าอาร์เซนอลสร้างโอกาสได้มากขนาดนี้ เขาจะทำได้และสถิติของเขาก็น่าจะดีขึ้นกว่านี้